อดีตพระเอกบิ๊ก ภุชิสสะหวนคืนวงการ ภาพปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก ยุคหนึ่งเขาทั้งหล่อและฮอตมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มบิ๊ก ภุชิสสะ ศุภธนพัฒน์เจ้าของตำแหน่ง Dutchy Boy and Girl ปี สองพันสอง โดยเฉพาะในบทบาทวายุจากละครเรื่องเบญจาคีตาความรักที่ขโมยหัวใจสาวน้อยสาวใหญ่ทั่วบ้านทั่วเมือง แน่นอนว่าเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ทุกคนก็มีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมาย เช่นเดียวกับหนุ่มบิ๊กที่หันหลังให้วงการบันเทิงไปทำธุรกิจร้านดอกไม้ ล่าสุดหนุ่มบิ๊กหวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง หลังธุรกิจเริ่มลงตัวมากขึ้น แต่เจ้าตัวยอมรับว่าไม่ได้กลับมาเต็มตัว เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ตอนนี้กำลังรักษาเรื่องหมอนรองกระดูก และการกลับมาคราวนี้หนุ่มบิ๊กก้าวกระโดดไปรับบทพ่อในซีรีส์เรื่อง Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันคือเธอ เพราะอยากจะลองเปลี่ยนลุคบ้าง ซึ่งหลายคนยังติดภาพลักษณ์ของตน ช่วงที่เป็นพระเอกอยู่ก็มีบ้างที่มีคนเข้ามาทักเรื่องรูปร่างหน้าตา เพราะเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็ไม่ได้น้อย เพราะผ่านไปหลายสิบปี แล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะเกือบ ยี่สิบ กิโล และตอนนี้อายุก็เข้าเลขสี่ ก็เพิ่งไปทำศัลยกรรมมา เพราะตาเริ่มไม่เท่ากัน